มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อั๋นภูวนาทงงดราม่า เลือกแล้วจะฉีดอะไร แต่ไหงเดือดกันขนาดนี้ เรื่องการฉีดวัคซีนโควิด-19 ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนแรงสุดๆนะคะ แล้วก็ถูกพูดถึงอย่างมากในปัจจุบัน ถกเถียงกันเรื่องยี่ห้อของวัคซีนจนกระทั่งเหล่าดาราคนดังออกมาโพสต์ ภาพแล้วก็รีวิวหลังฉีดวัคซีนก็ไม่พ้นเจอดราม่าต่างๆนานาค่ะ ล่าสุดนะคะ อั๋นภูวนาทคุณผลินได้โพสต์ Facebook ว่า อ่ะ ฟังชัดๆนะ ภูวนาถจะฉีดซิโนแวคนะ ไม่มีใครจ้างนะ แต่เชื่อมั่นและพอใจณวันนี้เท่าที่ได้ข้อมูลมา ส่วนยี่ห้ออื่นถ้ามาค่อยว่ากัน จองโมเดอร์นาเอาไว้แต่ยังไม่มาไงก็แค่นั้น ใดๆ งงว่าจะดราม่าอะไร ว่าคนจ้างดารามาโปรโมท เพราะถ้าเขาไม่มั่นใจเขาก็ไม่ยอมฉีดจริงๆอยู่ดี เราแค่อยากได้คนที่ฉีดกันให้มากที่สุด จะป้องกันในคนหมู่มากได้จริงไหมก็ไม่รู้ แต่มีอะไรที่เป็นทางที่ดีกว่านี้ไหม แต่ถ้าจะดราม่าว่าทำไมคนนั้นได้ฉีดก่อนคนนั้นคนนี้ อ่ะ อันนั้นพอแอบเข้าใจ ก็แล้วแต่ว่าใครมีเงื่อนไขยังไงแล้วกันนะ เพราะประเทศไทยก็ไม่เคยจะเท่าเทียมกันสักเท่าไหร่อยู่แล้วมั้ง ทำผิดยังกลายเป็นถูกได้เลย อยู่ที่ใครทำ ดราม่าทุกเรื่อง บางทีแดดดีก็รำคาญ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ